สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Dragon Traveler กันอีกครั้งสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเตือนสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูคลิปในเรื่องการดองไปแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อกับพวกคอมเมนต์ช่องป่วนๆนะครับบอกเลยว่า ไอ ดี คุณผู้ชมเนี่ยพลาดแน่นอนนะครับถ้าคุณผู้ชมไปเชื่อนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเตือนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นลูกช่องว่าในตอนเนี้ยช่องผมอะมักจะโดนช่องปลอมเนี่ยมาทำการคอมเมนต์ดิสเครดิตนะครับในเรื่องการดองอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อยนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมก็อาจจะหลงไปเชื่อกันบ้าง แล้วก็แบบว่าผมเนี่ยพยายามที่จะบล็อกในส่วนของคอมเมนต์ออกไป แต่ว่าก็ยังมีช่องแบบสร้างใหม่ๆเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็เลยจะมาทำคลิปเตือนว่าไอการที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมดองไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เชื่อผมนะครับ ผมขอให้คุณผู้ชมเนี่ยเชื่อในเรื่องนี้ว่าเราต้องดองในส่วนของกิจกรรมจริงๆ เพราะรูปแบบตัวเกมเนี่ยมันก็มาแนวดองนะครับ คือตัวรูปแบบกิจกรรมจะให้พูดว่าคล้ายๆกับเกม Gogo Muffin เลยนะครับ ก็คือแรกๆกับผมก็จะโดน discredit และก็โดนด่าเหมือนกันว่าดองทำไม เออ คือแบบ ไอ ดี ไม่เติบโต เอ้า ดองแล้วมันได้ดีกว่า ผมรู้ว่ามันไม่เติบโตนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เติบโตเลย อย่างของผมเองเป็นสายดองแบบแท้ๆเลยเนี่ย ไอ ดี ผมเติบโตไหม คุณผู้ชมก็ลองดู ไอ ดี ผมได้เติมเยอะหรือเปล่านะครับ ผมก็จะตอบได้เลยว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเติมไม่เยอะนะครับ ไอ ดี ผมเติมแบบน้อยมาก คือผมกล้าเปิด วี ไอ พี ให้ดูเลย เพราะว่าในส่วนของ วี ไอ พี ผมเนี่ยมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ไหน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  นี่ สองพันหนึ่งร้อย แต้ม ถามว่าเติมเยอะไหม อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เติมเยอะเด้อ คือแบบต้องไปดูด้วย เฮ้ย ทำไมค่าพลังคุณยังน้อยขนาดนี้วะ แบบมันไม่ได้น้อยนะ เอาจริงๆ ถ้าให้เปรียบเทียบคนทั่วไปอ่ะ ผมก็อยู่ในระดับที่เท่าๆกันกับคุณผู้ชมทั่วๆไปนั่นแหละที่เติมแค่นี้ หรืออาจจะแบบดองเหมือนกันอะไรประมาณนั้นใช่ไหม คือผมกล้าพูดเลยว่าเห็น ไอ ดี ผมแบบนี้ แต่ว่าเติมไม่ถึงพันบาทนะครับ เพราะว่าคือถ้าเราเติม เก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะได้เกือบ สองพัน แต้มแล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเติมกับร้านจอชาวไร่ ราคามันจะได้ลดลงนะครับ ดังนั้นให้เปรียบเลยว่ายังไง ไอ ดี ผมก็เติมไม่ถึงพันบาทแน่นอน เพราะว่าผมจำได้ เพราะว่าผมรู้ และยิ่งคุณผู้ชมเติมกับร้านรับเติมเกมร้านจอชาวไร่แบบเนี้ยก็จะได้ราคาที่มันถูกลง ดังนั้น ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันเติมไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมกล้าเปิด วี พี ให้ดูแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของการดองเนี่ยมันจะมีข้อดีทุกๆอย่างเลย เพราะว่าทุกกิจกรรมเกมนี้มันจะต้องวนลูปแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ก็คือการดองใช้ต่อกิจกรรม เพราะว่ากิจกรรมที่มันจะมา มันจะเป็นกิจกรรมช่วยเร่งเติบโตได้เป็นอย่างดี ไม่งั้นคุณผู้ชมจะเสียสูตรนี้ไป ก็คือในส่วนของการเล่นกิจกรรมแต่ทองคำแบบเนี้ยจะมีการทำแต้มนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับในส่วนของตัวแต่ที่มันเป็นระดับสูงกว่า ซึ่งมันจะเอาไปใช้สุ่มอาวุธ เอส เอส อาร์ บวก ซึ่งเป็นอาวุธใหม่ๆที่โหดๆกว่าในตัวการใช้แต่ธรรมดาใช่ไหม แล้วเวลาเราทำแต้มไปถึง สองพันเจ็ดร้อย แต้มต่อรอบเนี่ย มันจะได้ใบ cover สิบสอง ครั้งนะครับ ถ้าให้เปรียบแบบแลกของในกิจกรรมเลยก็สะสมสัก ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ไปทำการแลกในส่วนของพวกปีศาจดุเดือดเวทมนต์มังกรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นของแถมนะครับ ต้องพูดแบบนี้ว่าไอ้พวกนี้เป็นของแถม ผมเนี่ยเล่นกิจกรรม สอง กิจกรรมผ่านมาแล้ว ได้ทั้งหมด สอง กิจกรรม สองพันเจ็ดร้อย แต้ม และในตอนนี้ผมกำลังดองในส่วนของกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือกิจกรรมสร้างลูกแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมดองได้ ห้าร้อย กว่าลูกแล้ว ผมคิดแล้วว่าถ้ากิจกรรมจะเข้ามาเนี่ย มันน่าจะได้มากกว่านี้ อาจจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย ลูก ลูกหนึ่งตกเป็นแต้มก็ สาม แต้มนะครับ ถือว่าได้เยอะละไปกิจกรรมช่วงแรกเนี่ย ในหน้าแรกอะผมผ่านแน่นอน แล้วก็ไปลุ้นในลูกแก้วตัวสีแดงอีกนะครับ มันก็อาจจะได้ สองสาม หน้าเลยทีเดียว ถ้าคุณผู้ชมดองตั้งแต่เนิ่นๆ คือจะบอกเลยนะครับว่ามันต้องดองจริงๆสำหรับเกมนี้ เพราะว่าหลายๆคนนะอาจจะไปหลงเชื่อคอมเมนต์ที่แบบสร้างมาป่วนว่าเฮ้ยดองไปทำไมค่าพลังไม่ขยับ พลังมันก็ขยับเว้ย ผมเนี่ยดองแต่มันก็ขยับนะ ผมเองก็รู้สึกรำคาญเหมือนกันนะ ไอ้พวกช่องดิสเครดิตอะ คือแบบดิสเครดิตแล้วก็แบบแนะนำคอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้ว่าดองไปแล้วมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ คือแบบ เฮ้ยคุณมาแนะนำแบบนี้นะ มันทำให้ดีคนอื่นเสียหาย โดยส่วนตัวผมรู้พื้นฐานไง ผมก็เลยคิดว่าเอ้ามาทำแบบนี้คนอื่นเขาเสียหายนะเนี่ย แล้วผมเชื่อว่าถึงแม้จะบอกว่าไม่ดองนะครับ แต่ตัวมันเองต้องดองแน่นอน คุณผู้ชมเชื่อผมดิ ดังนั้นคุณผู้ชมดองนะครับ ถ้าไม่อยากเสียเปรียบกับพวกที่แบบเป็นสารเลวพวกนั้นนะครับ ผมบอกเลย คือแค้นมากอ่ะ จะมาทำให้ลูกช่องผมไขว้เขวเอานะครับ ผมพยายามไล่ลบคอมเมนต์ออกไปด้วยเนาะ คือกิจกรรมเนี่ยในช่วงนั้นๆน่ะมันอาจจะสูญเสียเลย อย่างผมดองลูกแก้วเวทมนต์เนี่ย มันก็จะสูญเสียในระบบตัวเนี้ย เหมือนผมเล่นไม่มีระบบตัวนี้ มันก็เลยจะสูญเสียค่าพลังในตรงนี้ไปหลายแสนเหมือนกันนะครับสำหรับของผมนะ แล้วก็ในส่วนของการอัพไปเนี่ยมันทำให้ตัวสัตว์เราเก่งขึ้นก็จริง แต่ในช่วงอีเวนต์มันมีของใหม่ที่คุณผู้ชมจะต้องรู้นะครับ ก็คือว่าเวลาช่วงอีเวนต์มันมาหนึ่งเลยคือคุณผู้ชมทำแต้มง่าย ได้รับของกิจกรรมสองต่อสองนะครับคุณผู้ชมจะได้รับในส่วนของ skill ใหม่ๆที่มันมาพร้อมกับตู้พวกนี้ด้วย เพราะว่าในเริ่มต้นเนี่ยตัว skill ที่มันเป็น skill ใหม่ๆอ่ะมันจะมากับตู้พวกนี้ ดังนั้นคุณผู้ชมจะได้หลายส่วนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหา ผมเองก็เล่นให้ดู พยายามทำออกมาให้ดูว่าเนี่ยผมอ่ะเป็นสายดองจริงๆ แต่ว่าผมสามารถที่จะเล่นได้เนี่ยอย่างตัวพวกเนี้ยก็เล่นได้นะครับ ไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปรีบอะไรมัน ตัวมันสามารถขึ้นได้ แต่ว่าขาดแค่ตัวกิน จำเป็นต้องเร่งไหม ไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับ อย่างเขาแนะนำผมเคยเห็นอยู่นะ ผมบล็อกไปเยอะแล้วก็คือแบบเฮ้ยตัวของตะเกียงอะไรแบบเนี้ยไปสุ่มเนี่ยอัญเชิญในตู้ธรรมดาได้ตัวกินด้วยนะ ก็มาได้ตัวกินนะมันก็จริงนะครับ แต่ว่ามันคุ้มค่าไหมตะเกียงนะครับ ถึงเราจะทำการใส่ rate ไปเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันออกง่ายนะคุณผู้ชม มันไม่ได้ออกง่ายเลยสำหรับตัว เอส เอส อาร์ บวกเนี่ย ดังนั้นเราต้องสุ่มเท่าไหร่ล่ะ มันถึงจะออกแบบตรงๆอ่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบกับตู้ rate ที่เราสามารถสุ่มแล้ว หมื่นห้าพัน ได้หนึ่งตัวเลยอ่ะ ไอ้ตู้ rate มันดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าจะลงทุนลงทุนกับตู้ rate ดีกว่า ผมก็เห็นแนะนำอยู่นะว่ามาสุ่มตู้ธรรมดาเนี่ยกดเลือก rate เอาดีกว่าแบบเนี้ย คือแบบมาคอมเมนต์อะไรในช่องผมวะ ผมก็ไม่เข้าใจวะ เออ ไปคอมเมนต์ที่อื่น หรือคุณจะไปสร้างช่องแนะนำตัวเอง คุณก็ไปเลย ไม่ต้องมาคอยแนะนำคุณผู้ชมที่ดูช่องผมหรอกนะครับ ผมแนะนำไปแล้ว คือในตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมแนะนำไปดีอยู่แล้ว ผมไม่เคยแบบว่า เออเอาข้อมูลที่มันมั่วๆนะครับ มันอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่เคย เพราะว่าผมจะพยายามหาข้อมูลก่อนแล้วมาแนะนำว่าอันนั้นมันดี อันนี้มันดีนะครับ ซึ่งก็จะเจอคอมเมนต์ป่วนๆพวกนี้แหละนะครับ ที่แบบเข้ามาคอมเมนต์แรกเลยก็มาดิสเครดิตเลยว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะ ทำแบบนู้นมันไม่ดี ทำแบบนี้ไม่ดีแบบเนี้ย ก็คือแบบอะไรวะ เออ คุณอยากจะแนะนำอะไรคุณก็ไปสร้างช่องใหม่เอาก็ได้ หรือคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณไปนะครับ อันนี้มันก็ช่องผม ผมแนะนำแบบเนี้ย คุณผู้ชมในช่องผมที่ดูอยู่เขาจะเชื่อไม่เชื่อมันก็เรื่องของเขา แต่ผมก็จะมีวิธีการเปรียบเปรยว่าเออเนี่ยทำไปแล้วมันดีมันได้อย่างงู้นมันได้อย่างนี้นั่นเองนะ ดังนั้นคุณผู้ชมก็พยายาม เอ่อดูคอมเมนต์ดีๆแล้วกัน คือบางคนอาจจะไล่อ่านคอมเมนต์แบบเนี้ย อาจจะมีพวกตัวป่วนแบบนั้นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูเขา แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้เห็นหรอก เพราะผมจะพยายามลบออกเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยเขวนะครับ ว่าเออเนี่ยกิจกรรมที่ผมแนะนำมันดีอะไรแบบนี้ ซึ่งในกิจกรรมการดองนะครับ ดองไปเถอะ เชื่อผมยังไงก็ดีนะครับ ดองไปเลย แล้วผมคิดว่าไอ้คนที่มาด่าช่องผมตอนเนี้ยมันต้องเริ่มดองกันแน่ๆนะครับ เพราะว่าผมเองทำคลิปมา มันจะพยายามไล่ดูคลิปผมอยู่ แล้วก็พยายามดูข้อมูล แล้วก็ดิสไปก่อน ดิสไปแต่ข้อมูลนั้นมันดีไง มันก็จะเอาไปทำกัน เชื่อผมดิ ดังนั้นคุณผู้ชมนะครับ ดองกิจกรรมมันใกล้แล้วนะ ต่อไปอ่ะมันจะเป็นกิจกรรมลูกแก้ว คุณผู้ชมดองเลย แล้วในเรื่องของตัวพงตัวเพชรเนี่ย คือเพชรผมมีเป็นแสนๆนะครับ ผมเติมแค่พันเดียวแต่ผมมีเป็นแสนๆนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย คือโหดขนาดไหนอ่ะ ดองแล้วยังเล่นได้ ผ่านทุกคอนเทนต์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องด่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเอ่อลูกแก้วมังกร ถ้าจะบอกว่ามันไม่ไกลเท่ากับคนอื่นนะพี่ คือบางคนมันก็อาจจะน้อยกว่านี้ บางคนก็อาจจะมากกว่านี้ แต่ต้องถามว่าไอ้คนที่มากกว่าเนี่ยค่าพลังเขาเท่าไหร่ แล้วเขาเล่นเป็นยังไงนะครับ เขาเติมไปเท่าไหร่ ต้องถามแบบนี้ด้วย อย่ามาเปรียบเทียบกันว่าหุยในด่านน่ะค่าพลังแค่นี้เอง หรือว่าใน ค่าพลังประมาณเนี้ยด่านอยู่แค่นี้เองแบบเนี้ยอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งผมเนี่ยดองแล้วก็เดี๋ยวจะไปร้องทีเดียวนะครับคือเหมือนอยากจะตบหน้าทีนึงว่าเฮ้ยเนี่ยดองแล้วแล้วเป็นไงพอกิจกรรมมามันจะพุ่งขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้เลยแต่คุณผู้ชมดองเลยนะครับแนะนำว่าดองเลยอย่าไปฟังความคิดเห็นคนอื่นมากที่เขาบอกว่าแนะนำเลยไม่ต้องดองเพราะช่วงแรกๆมันเป็นช่วงต้นๆจริงๆมันต้องดองตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วไม่เกี่ยวหรอกว่าช่วงต้นๆจะต้องดันด่านหรือดันอะไรไม่เกี่ยวหรอกไม่ว่าจะเป็นทำตัวให้ดันด่านให้ตันในทุกๆวันเนี่ยสำคัญไหมคือผมมองเซิร์ฟเวอร์นอกอะเวลแม่งตันนะครับพอเวลแม่งตันปุ๊บระบบที่เปิดจริงๆแล้วมันเป็นระบบที่จำกัดเวลาไม่ได้จำกัดเวลดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องเลเวลเนี่ยมันจะเป็นผลไหมผมมองเซิร์ฟเวอร์นอกมันไม่ได้เป็นผลในเรื่องเลเวลแล้วในเรื่องการได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยห่างกันนิดเดียวนะครับนิดเดียวเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่ออนไลน์ต่อนาทีเนี่ยห่างกันนิดเดียวลองให้คุณผู้ชมที่ด่านตันนะครับมาเปรียบเทียบกับผมเนี่ยที่ด่านไม่ตันแล้วอยู่แค่เนี้ยแล้วเปรียบเทียบตรง อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องจากตัวที่เราเอามาอัพได้เนี่ยที่มันจะ boost กันได้เยอะๆคือคุณเติมเยอะหรือเปล่านะครับแค่นั้นแหละว่าตรงเนี้ยมันจะมีได้รับ อี เอ็กซ์ พี Hero ที่มีการเพิ่มขึ้นจาก วี ไอ พี ซึ่งถ้า วี ไอ พี คุณสูงคุณได้รับ อี เอ็กซ์ พี Hero ที่เยอะขึ้นดังนั้นอย่าไปบอกว่าดังดันด่านให้เท่ากันนะครับดันด่านให้ตันต่อวันเนี่ย อี เอ็กซ์ พี จะเท่ากันเกมนี้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เท่ากันมันจะเห็นผลตรงในเรื่อง วี ไอ พี ดังนั้นอย่าไปพูดนะครับว่าต้องดันให้ไกลที่สุดแล้วแบบ อี เอ็กซ์ พี จะเท่ากันผมเจอเยอะนะครับในตอนนี้คนมันเริ่มทิดเครดิตแล้วก็พิมพ์แบบข้อนึงข้อนี้ผมก็อยากจะเอาข้อมูลตบหน้าว่า อี เอ็กซ์ พี มันเกี่ยวอะไรกันอ่ะก็คือแบบ อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันด่านไกลอ่ะได้เยอะก็จริงแต่ก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่ไอ้ที่ห่างกันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ วี ไอ พี นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยผมถึงไม่แนะนำไงว่าต้องดันด่านแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะได้แบบอัพตัวอัพดาวได้เท่ากันเพราะว่าถ้าเราจะแนะนำจริงๆมันเกี่ยวกับตัวของเอ่อ วี ไอ พี นะครับที่จะ boost อี เอ็กซ์ พี ให้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็เท่านั้นแหละเนาะห่างกันอะคือสมมติว่าเขา boost ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยมันห่างกันเป็นครึ่งครึ่งวันอะคุณผู้ชมคิดดูดิถ้าออนไลน์ต่อวันใช่ไหมดังนั้นมันไม่มีทางเท่าเทียมได้ในเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ต่อให้คุณผู้ชมจะดันด่านได้ไกลขนาดไหนก็ตามซึ่งไอการดันด่านต่อให้ไกลเนี่ยมันก็จะได้อยู่ไม่ห่างกันมากห่างกันที่ วี พี แค่นั้นนั่นแหละเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือผมอยากจะพูดก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ช่องป่วนมันเริ่มเข้ามาด่าผมแล้วเนาะก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับคนที่เคยดูช่องผมก็ลองพิจารณาดูละกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยผมพยายามที่จะเอาข้อมูลดีๆมาให้คุณผู้ชมหวังยอดวิวไหมมันก็ต้องหวังยอดวิวให้คนดูนั่นแหละและข้อมูลมันต้องดีด้วยคุณผู้ชมถึงจะดูนะครับข้อมูลมันต้องลึกๆแต่บางทีอ่ะผมคิดว่าผมอาจจะพูดซ้ำบ่อยเกินไปนะครับอันนี้ผมต้องขออภัยเนาะคือแบบผมเป็นคนที่แบบชอบย้ำๆยังไงก็ไม่รู้ดิเออก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ